สื่อไทยมีอยู่อย่างหลากหลาย หลายสำนัก หลายแขนง หลายรูปแบบ ทั้งสื่อกระแสหลัก หรือสื่อใหม่ ภายใต้ยุคสังคมโลกไร้พรมแดน โซเชียลมีเดีย ช่องทางการเสนอข่าวที่เพิ่มขึ้น การบริโภคข่าวสารของผู้รับสารที่เปลี่ยนไป จะทำให้สื่อหลักตายหรือไม่ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แล้วเราในฐานะสื่อมวลชนจะทำอย่างไร จึงเป็นที่มาของคำถามที่เราในฐานะสื่อมวลชนต้องหาคำตอบร่วมกันในวันนี้คือ สื่อใหม่ ทางออก หรือทางตันสื่อมวลชน